สวัสดีค่ะ บ้านโมริตะค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำขนมเปี๊ยะกันนะคะ นี่ค่ะ เราก็หมักแป้งเสร็จแล้ว เราก็มาปั้นแป้งกันนะคะ แต่ขนมเปี๊ยะทำยากมากเลยนะคะ แล้วก็ทำยากไม่พอแล้วยังอยากได้หลายสีอีกนะคะ ตอนนี้น้องยินกำลังมีความสุขมากกับการได้เล่นแป้งนะคะ ได้ปั้นเองได้เล่นเองสนุกมากเลย พอเราปั้นเสร็จแล้วเราก็เอาไปอบนะคะ ถามว่ารสชาติโอเคไหม เราทำเองอะไรก็อร่อยค่ะ อร่อยทุกอย่างถ้าเราทำเอง ทำเองกินเองนักเลงพอค่ะ พอเราทำขนมเปี๊ยะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพาไปดูนี่ค่ะ ความอีกหนึ่งความภูมิใจของเรา นี่คือผักหลังบ้านเรานะคะ นี่คือผักไทยนะคะ มีต้นหอม มีสะระแหน่ อันนี้มีผักกาดนะคะ ดีใจมากมาอยู่ญี่ปุ่นปลูกผักกินเอง พูดถึงนะ ถ้าเราอยู่ไทยแล้วเรา เราทำแบบนี้เราก็ประหยัดเงินได้เยอะเลยนะ อันนี้ต่อให้ไม่สวยเราก็เราก็กินอะของของเราที่เราทำเองนะคะ แต่อากาศอยู่นี่ค่อนข้างเย็นค่ะ ผักก็ค่อนข้างโตช้า อันนี้คือสลัดนะคะกำลังจะแตกแล้ว นี่ค่ะเป็นไงบ้างคะผักของเรา นี่ค่ะเราก็ได้ผักของเรามาแล้วนะคะ วันนี้เราก็ได้ผัดผักเลยค่ะเมนูวันนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ